สวัสดีครับคุณอู๋ได้คอนโดมาครบ3ปีแล้วต้องขอบคุณช่องพี่มากๆอ๋อครับผม <coughs> ได้คอนโดมาครบ3ปีแล้วคือเป็นหนี้มาครบ3ปีแล้วว่างั้น <laughs> ครับคุณอิมพาร่าเหรอผมเพิ่งยื่นเอกสารกู้ซื้อบ้านมือสองพอยื่นเอกสารที่ธอส.เสร็จเซลล์บอกว่าวันประเมินต้องจ่ายถ้าคนประเมินต่ำกว่าราคาอาจต้องมีใต้โต๊ะหลักหมื่นผมงงมากจึงต้องบอกให้เขาไปจัดการให้กู้ผ่านก่อนค่อยว่าทำไงดีโอ้ยไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับประเมินจ่ายหลักหมื่นน่ะไม่มีหรอกมันจะไปดันให้คุณได้ยังไงก็ถ้าเกิดกู้บ้านกับธอส.แล้วเซลล์มันรู้อยู่แล้วว่าเซลล์มันรู้อยู่แล้วว่าบ้านถ้ามันรู้ว่าราคาประเมินต่ำกว่าหลักหมื่นต่ำกว่าราคาประเมินราคาขายเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเนี่ยนะเพราะว่าแล้วมันดันได้เนี่ยแสดงว่ามันดันให้เราตั้งแต่แรกได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเสียหรอกครับหลักหมื่นเซลล์หาเรื่องกินตังคุณนะครับผมบอกเลยไม่ต้องไปให้หรอกครับคือผมยกตัวอย่างนะคุณอิมพาร่านะถ้าในหมู่บ้านบ้านในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยสมมตินะในหมู่บ้านหนึ่งมันเหมือนกันหมดหน้าตาเหมือนกันหมดเลยสมมตินะฮะเป็นทาวน์เฮาส์สัก22 วาแม่งเหมือนกันหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะจะบ้านหลังมุมนิดนึงบ้านอยู่โซนปากซอยกับบ้านอยู่โซนท้ายซอยอะไรว่าไปราคามันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกสมมติในหมู่บ้านเขาซื้อขายกันประมาณ3ล้านห้อง22ตาราง คอนโดไอ้ทาวน์เฮาส์22ตารางวาก็ซื้อขายกัน3ล้านยังไงยังไงเขาก็ประเมินได้แค่นั้นนะคุณจะยัดเงินมันกี่หมื่นกี่แสนคุณให้แม่งประเมินได้4ล้านแม่งก็ทำไม่ได้หรอกแล้วมันก็ไม่กล้าทำด้วยนะยกเว้นแต่ว่าในหมู่บ้านนั้นก็ซื้อขายกันประเมินแล้วมัน3ล้านแล้วมันจะหลอกกินตังคุณน่ะมันก็แค่บอกพี่ของพี่เนี่ยนะโอ้โหมันติแหลกเลยตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะประเมินได้แค่2ล้าน7นะของพี่อ่ะไม่ถึง3ล้านแต่จริงๆของคุณมันประเมินได้อยู่แล้ว3ล้านปัญหาเรื่องกินเงินคุณผมบอกเลยไม่มีหรอกถ้าเขาประเมินได้เท่าไหร่มันก็ดันได้เต็มที่เท่านั้นทั้งหมู่บ้านเขาซื้อขายกันราคานี้คนขายก็ไปคนซื้อก็ไปกู้แบงก์ก็ประเมินในราคานี้คนก็ขายอีกบ้านนึงคนนี้ก็ไปประเมินกู้แบงก์ไทยพาณิชย์กู้แบงก์กรุงเทพกู้แบงก์กสิกรกู้แบงก์ทหารไทยมันก็ประเมิน3ล้านนะแต่ไอ้เซลล์คนนี้จะบอกว่าเอายัดตังไป10,000ให้ประเมินได้4ล้านยังไงมันก็ทำไม่ได้นอกจากมันมากักตัวเลขคุณไว้ตั้งแต่แรกแล้วในกรณีนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะใช่เซลล์ขายบ้านมือสองแม่งร่วมด้วยช่วยกันกับไอ้นี่หรือเปล่าไปยัดทำไมไม่จำเป็นต้องยัดหรอกครับ คุณนริศราบอกว่าผมชื่อผู้ร่วมกู้แต่เสียค่าบ้านมาตลอดและหย่ากับภรรยาแล้วครับไม่ทราบว่ามีสิทธิ์รีไฟแนนซ์ได้ไหมครับเฉพาะผู้ร่วมกู้คุณเป็นผู้ร่วมกู้ <laughs> เป็นผู้กู้ร่วมแล้วกันนะคุณเป็นผู้กู้ร่วมแล้วคุณเป็นคนผ่อนบ้านมาโดยตลอดแล้วก็ภรรยาเนี่ยเลิกกันแล้วจะรีไฟแนนซ์บ้านได้ไหมคุณต้องรีไฟแนนซ์บ้านไปเป็นชื่อคุณคนเดียวนะครับแล้วก็เอาชื่อภรรยาเก่าออกไปซะนะแล้วก็ให้เขามาเซ็นด้วยถ้าวันนั้นเนี่ยวันที่กู้ผ่านก็ให้เขามาเซ็นด้วยนะครับให้เขามาเซ็นด้วย แค่นั้นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยตอนนี้นะถ้าเกิดที่ผ่านมาเราผ่อนตรงผ่อนดีนะเรารีไฟแนนซ์ไม่ยากแล้วก็ ให้เหตุผลว่าเรารีไฟแนนซ์เอาชื่อภรรยาเก่าออกเพราะเราหย่ากันแล้ว นะแล้วก็เอาอย่างนี้ฮะภาระหนี้ปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่นะครับคุณณลิสลานะตกลงเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยณลิสลาก็ เอาอย่างนี้เอา60หารภาระหนี้ปัจจุบันเนี่ยได้เท่าไหร่ นะ เงินเดือนคุณ มากกว่านั้นนะคุณก็กู้ผ่านเช่น คุณมีภาระหนี้เหลืออยู่4ล้านนะครับนะ4ล้านแล้ว60หารสิคุณต้องมีเงินเดือน 60,000 น่ะ 66,000 อ่ะคุณถึงจะกู้บ้านหลังนี้คนเดียวได้นะเอาสูตรนี้ไปคิดดูนะครับก็ภาระหนี้ตอนนี้ปัจจุบันเท่าไหร่ก็เอา60หาร นะแต่ว่าสมมุติว่าภาระหนี้ไม่ถึง4ล้านภาระหนี้แค่2ล้าน5อ่ะ2ล้าน5นะหาร60ก็มีรายได้ประมาณเดือนละ 40,000 41,000 นี่กู้คนเดียวได้ นะอ่ะให้สูตรคิดประมาณนี้นะครับ คุณกอเก่งบอกว่าไปไปมามาจดทะเบียนสมรสดียังไงมีแต่ภาระเต็มไปหมดอยู่กันไม่จดน่าจะดีเอ้าไม่เกี่ยวนี่บางคนเขาไม่มีภาระนี่ <laughs> บางคนเขาก็ดีนี่ครับ แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่คนบางคนภรรยาก็ชอบสร้างหนี้สร้างสินบางคนสามีก็ชอบสร้างหนี้สร้างสิน บางคนก็สร้างหนี้สร้างสินทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณธีรยุทธ์บอกว่าบ้านฝั่งตรงข้ามแบงก์ประเมิน 3.39 ล้านพอบ้านผมประเมิน 1.5 ฮะ <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอ โอ้เฮ้ยบ้านคุณประเมิน 1.5 ล้านจริงเหรอมันน่าจะต่ำขนาดนั้นผมดูที่คุณส่งรูปให้ผมอ่ะคุณนิชาบ้านดิฉันราคาประเมิน3.5 ล้านซื้อจริง3ล้านแบบนี้ถือว่าได้กำไรเลยไหมคะมันก็ได้กำไรเชิงตัวเลขไงหลายคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อ มันจะได้กำไรยังไงวะมึงยังไม่ขายเลย <laughs> ถูกป่ะมันได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อยังไงผมยังไม่เข้าใจ คือกำไรเชิงตัวเลขมันเป็นแค่ความรู้สึกเฮ้ยกำไรนี่หว่าถูกไหม เหมือนกับเวลาซื้อของขายของโอ้ยเขาซื้อขายกันบ้านหลังนี้บ้านแถวนี้เขาซื้อขายกัน5ล้านเราซื้อขายมาได้แค่3ล้านเองอ่ะโอ้ได้กำไรตั้ง2ล้านแล้วอ่ะ มึงได้กำไรยังไงมึงยังไม่ได้กำไรเลยมึงก็แค่ซื้อถูกกว่าราคาตลาดแต่มึงยังไม่ได้กำไรถูกไหม จะได้กำไรก็ตอนเอาไปขายนู่นถึงจะรู้ว่ามีกำไรจริงหรือเปล่าเข้าใจเปล่าเพราะเนี่ยผมกำลังจะไปซื้อบ้านหลังนึงอ่ะผมจะไปตัดหนี้ให้พี่คนนึงอ่ะที่เชียงรายที่ผมพูดไปหลายครั้งนะ อันเนี้ยผมซื้อต่ำกว่าราคาประเมินประมาณไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่าเยอะนะเอาเป็นว่าผมซื้อต่ำกว่าราคาประเมินค่อนข้างเยอะเลยแหละถามว่าผมมีกำไรไหมโอ้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อมันก็เป็นกำไรคือพูดง่ายเราได้บ้านราคาต้นทุนต่ำแล้วกันแต่อย่าใช้คำว่ากำไรเลยเพราะคุณยังไม่ได้ขายอ่ะถูกไหมเหมือนคุณขายของอะไรสักอย่างผลิตของมาขายอ่ะนะคุณตั้งราคาขาย ไว้100แต่คุณไปจับสินค้าตรงนี้มาได้แค่60 บาทอ่ะเอาง่ายๆคือพูดง่ายคุณซื้อของถูกกว่าราคาตลาดมา40 บาทอ่ะ แต่ถามว่ามีกำไรยังไม่มีหรอกยังไม่รู้เลยจะมีกำไรเปล่าต้องรอขายก่อนนะแต่ถามว่าซื้อแล้วดีไหมซื้อแล้วได้ถือว่าคุณเขาขายกัน3.5 ล้านคุณซื้อได้จริง3 ล้านถือว่า โอเคครับถือว่าคุณเก่งในการที่จะซื้อของซื้อเข้าอ่ะซื้อเข้าในราคาที่ถูกกว่าตลาดอันนี้ถือว่าเก่ง แต่กำไรหรือเปล่าอันนี้ต้องไปรอดูตอนขายคุณโอว่าบ้านตรงข้ามสร้าง พร้อมกันแต่โครงการเก่าเลยครับ แต่โคตรเก่าเลยครับเลยงงอ้าวตกลงเขาเก่าคุณเขายังขายเขายังประเมินมากคุณอีกเหรอคุณนาริสราบอกว่าผ่อนเหลือ 800,000 แล้วครับแต่ภรรยาคงเล่นแง่แน่มีทางออกไหนดีครับบ้าน2 ล้านกว่า ถ้า 800,000 เนี่ยมีเงินเดือนแค่ประมาณ 20,000 ก็ไม่ถึง 15,000 ก็กู้ผ่านคนเดียวได้สบายๆแล้วแต่ภรรยาเก่าคุณเล่นแง่อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะฮะมันต้องคุยกันเองแล้วล่ะนี่แหละมันก็มีปัญหาแบบนี้เยอะแยะหมดเนี่ยหลายคนถึงถามว่าเฮ้ยธนาคารเนี่ยเวลากู้ร่วมทำไมมันยุ่งยากวุ่นวายจังวะต้องเอาคนใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติเชื้อสายชิดกันน่ะไม่ใช่แบบลูกพี่ลูกน้องที่ห่างไกลกันมากู้ร่วมอย่างนี้เขาก็ไม่ให้ เพราะกลัวปัญหาอย่างนี้แหละคุณลองดูเนี่ย ขนาดเป็นอดีตสามีภรรยากันพอแฟนจะโอนชื่อตัวเองออกไม่ยอมซะงั้น มีปัญหา ก็จะประมาณนี้แหละส่วนใหญ่มีปัญหาเพราะแบบนี้แหละคุณวันบอกว่าแนะนำวิธีการจองคอนโดมั่งค่ะวิธีการจองคอนโดเอ้ามันยากไงล่ะ <laughs> มันยากไงล่ะครับซื้อจองคอนโด ก็ไปวันที่เขาจองแล้วก็ คือหมายถึงว่าจะได้ห้องดีมุมดีโอ้มันจะยากตรงที่ว่าคุณต้องมี connection ข้างในล่ะครับคุณต้องมี connection ข้างในครับอย่างสมัยก่อนตอนที่ LPN ก็ขายดิบขายดีเนี่ยโอ้ยพนักงาน LPN เนี่ยจองกันกระหึ่มเลยนะแล้วก็เอามาแบ่งญาติพี่น้องนะได้ในส่วนของห้องสวยชั้นสวยชั้นดีไปก่อนแล้วมันต้องมี connection นะครับ มันไม่มีไงผมสอนวิธีมันไม่มีวิธีสอนนี่มันไม่เห็นต้องมีวิธีสอนเลยมันขึ้นอยู่กับ agent ที่เอามาขายมากกว่านะครับอย่าง สมัยก่อนนู้นเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนู่น นะก็ เขาเรียกว่าขายดิบขายดีคอนโดประมาณสักปี56 57ประมาณนั้นนะอันเนี้ยเขาจะมี agent มันจะกันไว้หมดเลยนะมันจะกักเอาไว้นะครับ แล้วก็มาปล่อยคนลูกค้าที่สนิทสนิทคุณบอกควรเลือกซื้อชั้นไหนข้อดีอ๋อโอเคผมก็เลยงง <laughs> ก็ ข้อดีข้อเสียก็หลักๆนะครับอย่าไปอยู่คอนโดมุมทิศตะวันตก อย่าเด็ดขาดบอกเลยว่าอย่าเด็ดขาดคุณจะทนทุกข์ทรมานมากคุณจะอยู่ห้องคุณไม่ได้เลยวันเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณอยากนอน อยู่ได้แต่คุณจะร้อนโคตร นะอย่าเลยนะ ทิศตะวันตกนี่แหละข้อห้ามที่สุด นะครับแล้วก็ถ้าคอนโดที่คุณไปซื้อเนี่ยแม่งทำเลโคตรดีเลยนะทำเลโคตรดี แต่คุณได้ห้องที่แม่งโคตรห่วยที่สุดของคอนโดนั้นก็อย่าเอานะผมบอกเลยอย่าเอานะผมเคยเจอคอนโดอยู่อันนึงมาฝากผมขาย อยู่ IDO Q อ่ะตรงสามย่านอ่ะแต่เป็นห้องที่ห่วยมาก <laughs> อยู่ชั้นที่แบบ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมันมีตึกบังอ่ะอยู่ชั้นเตี้ยๆมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ นะมันขายมันก็ขายไม่ออกอ่ะแล้วเพราะอะไรวะพอคนเขาดูว้ายทำไมมันมุมนี้ล่ะครับไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามีคนที่พร้อมที่จะขายแข่งกับคุณเนี่ยเยอะกว่าเยอะแยะไปหมดเลยในคอนโดเดียวๆกันนี่แหละ นะมันมีห้องอื่นที่พร้อมขายแข่งกับคุณน่ะถ้าคุณแบบว่าโอ้วิวก็ไม่สวยอะไรก็ไม่สวยนะผมก็แนะนำคือหนึ่งนะครับทิศตะวันตกนี่ขอเลยอันดับหนึ่งอย่าเลือก นะอันดับสองนะครับก็คือวิวสวยเปล่า วิวสวยเปล่านี่ก็ควรจะสัก 7-8 ชั้นขึ้นไปต้องดูด้วยเพราะว่ามันมีคือถ้าเกิดข้างๆมันมีตึกอยู่แล้วนะมันมีตึกอยู่แล้วแล้วมันไม่ใช่ตึกเก่าๆนะดูแล้วมันไม่ใช่ตึกเก่าอ่ะแล้วมันไม่น่าจะโอกาสข้างหน้ามันไม่น่าจะมีใครมาทุบตึกทิ้งแล้วสร้างคอนโดมาทับคุณอ่ะ คุณก็ซื้อห้องชั้นที่มันพ้นตึกนั้นไปหน่อยให้มันไม่บังสายตาแต่ว่าหลายคนก็ถ้าซื้อคอนโดเป็นคอนโดใหม่เนี่ยก็มองไม่เห็นภาพเลยคุณต้องจินตนาการให้ดีๆนะว่าไอ้ห้องที่คุณจองมันอยู่ตรงไหนของคอนโดมันหันทิศไหนอะไรยังไงคุณต้องจินตนาการดีๆ นะครับ ต้องแต่จินตนาการดีจริงๆนะผมเคยไปซื้อจองคอนโด LPN อยู่ยุคหนึ่งเป็นโครงการที่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลรามคำแหงปรากฏว่าผมบอกผมจองห้องนี้พอถึงเวลาห้องจริงเอ้ามันไม่ใช่มุมที่กูจอง <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมมุมเนี้ยมันมุมนี้แหละครับพี่ที่พี่จองคือมุมนี้ฮะจริงเหรอวะ ผมก็เลยไม่เอาเลย นะผมขอเงินคืน โดน มัดจำไปตั้งผ่อนดาวไปตั้ง 300,000 มั้งโดนมันหักไป 2-3 หมื่น 3-4 หมื่น ก็ไม่เป็นไรได้เงินก้อนคืนมา ต้องดูมุมห้องดีๆมุมสำคัญนะมุมสำคัญแต่ที่บอกถ้าแบบโอ้คอนโดนี้แม่งสุดยอดทำเลโคตรดีเลยแต่ว่าคุณแม่งไปอยู่ มุมที่แบบห่วยแตกหรืออย่างคอนโดนึงอ่ะไปดูสิสมัยก่อนตอนนี้ยังอยู่นะไม่แน่ใจชื่ออะไรแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆตรง RCA อ่ะไอคอนโดที่มันติดกับไอห้างเกาหลีอ่ะที่ไอ้บูดดี้มันเคยจัดคอนเสิร์ต ตอนสงกรานต์หรืออะไรแล้วแม่งนอนไม่ได้กระจกแตกอ่ะไอคอนโดนั้นอ่ะอีกฝั่งนึงเนี่ยแม่งก็ติด RCA ทั้งแถบเลยนอนไม่ได้นะครับตอนคืนอ่ะ RCA แม่งเสียงดังกระหึ่มแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ RCA อยู่ว่านะนอนไม่ได้เลย ขายก็ขายไม่ออกแต่ถามว่ามีลดราคากันแบบสุดๆน่ะถูกโคตรๆอ่ะอันนั้นน่ะมันก็มีคนซื้อบางคนที่ไปซื้อก็คือคนที่ทำงานกลางคืนกลางวันนอน <laughs> นะแต่ว่าต้องดูนะครับหรืออย่างคอนโดบางคอนโดที่อย่างบดินทร์เดชานะที่บดินทร์เดชาตรงนี้ซอยรามเท่าไหร่นะโอ้โหถ้าเกิดคุณเป็นคนนอนกลางวันนะทำงานกลางวันคุณจะหนวกหูเสียงเด็กมากเลย <laughs> เพราะแม่งตั้งแต่ 7 โมง 7 โมง 7 โมงครึ่งแม่งก็เคารพธงชาติยืนหน้าเสาธงร้องเพลงชาติดังหนวกหูมาก นะตอนมันเรียนหนังสือเสียงห้องเรียนแม่งเข้ามาในคอนโดอ่ะ แล้วยิ่งพักเที่ยงแม่งเตะบอลกันแม่งเล่นโอ้โหเสียงดังมากเลยนะวันธรรมดานี่อยู่คอนโดนี่แทบไม่ได้เลย นะเพราะนั้นต้องดูสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญนะครับแต่ว่าเราจองคอนโดเราก็จินตนาคุณต้องจินตนาการให้ออกก่อนเอางี้แล้วกันคุณต้องจินตนาการให้ออกต้องเห็นภาพในอนาคตให้ได้ก่อนไม่งั้นคือถ้าคนคอนโดถ้าคุณจองผิดห้องไปนี่ซวยเลยผมบอกเลยซวยจริงๆขายไม่ออกติดมือแน่ คุณทากุว่าใกล้ตลาดนัดชอบส่งเสียงดังก็ไม่น่าอยู่ครับป้ายโฆษณาส่องแสงเข้าตาใกล้ๆก็ไม่ดีครับใช่มันมีเยอะอย่างวันนั้นอะไรนะที่มีข่าว สวดศพอ่ะ <laughs> มันเรียนไม่ได้หรืออะไรของมันอ่ะซึ่งวัดก็มีมาตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> คอนโดไปสร้างที่หลังเขาอ่ะ นะถ้ากูว่าตลาดโรงเรียนวัดครับอย่าใกล้เกินใช่คือผมแนะนำอีกทีโรงพยาบาลด้วยนะตลาดกับโรงเรียนวัดเนี่ยอย่าวัดนี่โอ้โหคุณ <laughs> มีบางคอนโดไม่ติดเมรุเผาศพเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงนะอ้าวเชิญประธานขึ้นทอดผ้าบังสุกุล <laughs> นะอะไรอย่างเงี้ยนะหรือตอนกลางคืนก็กำลังกินข้าวอยู่ก็ได้ยินพระสวดศพนะโอ้โหทุกคืนทุกคืนเลยนะสวดอวยพรกันทุกคืนเลยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะหรืออย่างโรงพยาบาลก็อย่าไปอยู่นะอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะเพราะว่าอะไรเราดูเกือบทุกโรงพยาบาลอ่ะแม่งมัน ยังไงไม่รู้อ่ะผมว่ามันต้องเป็นบ้านพักอาศัยมันไม่ดีอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดีอันนี้อันก็ตลาดโรงเรียนวัดก็อีกอันก็โรงพยาบาลอย่าอยู่ใกล้บางคนบอกว่าโอ้ยอยู่ใกล้โรงพยาบาล โอ้โหคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกเพราะว่าแบบแหมแบบเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็เข้าโรงพยาบาลได้เลยอะไรเงี้ย มันจะไม่ฉุกละหุกขนาดนั้นกันทุกวันคนจะไปป่วยอะไรกันทุกวันล่ะสัก 4-5 กิโลเงี้ยก็โอเคแล้วไม่ต้องติดมากโรงพยาบาลไม่ค่อยดีหรอกผมว่าฮวงจุ้ยลงใกล้โรงพยาบาลมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณซุปเปอร์ไฟบอกว่าจากที่เคยฟังเรื่องเล่ามามากมาย สิ่งหนึ่งที่สังเกตคือที่ไหนมีเรื่องลี้ลับหรือมีคนตายอะไรแนวผีดุคนจะหนีออกหมดต่อให้ตึกใหญ่โตทำเลดีก็อย่างที่ผมบอกแต่อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องคอนโดแล้วนะพูดถึงเรื่องบ้านมือสองแล้ว ถ้าบ้านมือสองเนี่ยอยากรู้ว่าที่ไหนบ้านหลังนี้จะซื้อขายเราจะซื้อขายเขาซื้อเขาเนี่ยจะมีคนตายเปล่าไม่ยากหรอกคุณไปเดินถามชาวบ้านแถวนั้น <laughs> ถ้ามีนะโอ้โหไม่ต้องกลัวหรอกมันบอกแน่มันบอกแน่นอนอุ้ยไปซื้อนะบ้านหลังนี้ผีดุจะตายเด็กๆยังไม่กล้าให้ไปวิ่งเล่นหน้าบ้านเลยวันดีคืนดีก็มีคนมายืนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วกลางคืนนะโอ้เดินผ่านไปหน้าบ้านมองขึ้นไปบน หน้าบ้านหน้าต่างมีคนยืนโผล่มาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้จริงหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะไปถามไอ้พวก คุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าที่ยืนป้อนข้าวเด็กตอน 4-5 โมงเย็นน่ะ <laughs> คุณไปถามเถอะ ที่แบบเขายืนคุยกันซุบซิบซุบซิบอ่ะรู้แน่ว่าบ้านหลังนี้แม่งนั่นหรือเปล่า มีคนตายเปล่าถ้ามีนี่เดี๋ยวบอกแน่นอนก็มันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่าอย่างวัดเนี่ยเนาะวัดโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่น่าไปอยู่ในผมยกตัวอย่างเลยนะหมู่บ้านผมอะหมู่บ้านผมติดโรงพยาบาลวิภารามตรงสี่แยกพัฒนาการ มันจะมีอยู่โซนหนึ่งที่ติดหมู่บ้านผมวิภารามนี่มันเชื่อว่าตรงรั้วหมู่บ้านผมตรงนั้นน่ะจะมีโซนบ้านอยู่แถวนั้นน่ะ ทุกหลังนี่แม่งร้างหมดทุกหลัง <laughs> ทุกหลังไม่เป็นบ้านร้างหมดเลยไอหลังไหนที่ยังมีคนอยู่ก็เป็นแบบโกโลโกโสมากอ่ะ ก็เลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรจริงๆนะเอาจริงๆ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเถียงเอ้าโรงพยาบาลกรุงเทพไม่เห็นมันจะร้างเลย นะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โอ้แถวนั้นเขาขายดิบขายดี ที่ดินขึ้นเอาขึ้นเอาโรงพยาบาลศิริราชดูซิโอ้โหแถวนั้นทำมาค้าขายเลยก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็คงค้าขายอาจจะได้แต่ว่าถ้าเกิดอยู่อาศัยผมว่าไม่น่าจะ work อ่ะคุณก็เก่งว่ากยศเขาจะยกหนี้จริงเหรอครับผมผ่อนมาดอกเป็นแสนแล้วยังไม่ตัดต้นทำงี้ได้ไง <laughs> อ๋อเหรอคือแบบ กูคนรุ่นหลังได้ประโยชน์ก็เราถือว่าเราเป็นเขาเรียกว่าบรรพบุรุษของเราแต่โบราณ <laughs> นะฮะปกบ้านป้องเมืองคุมเหย้ามาแล้วกันก็คือ คุณก็เป็นผู้เสียสละเลือดเนื้อไม่ใช่เบาอ่ะ <laughs> หน้าที่เรารักษาสืบไปคือคุณก็นั่นแหละถือว่าเป็นผู้เสียสละนะก็เดี๋ยวเขาก็ยกหนี้ให้รุ่นหลังๆไปครับไม่แน่ใจว่าจะต้องไอ้นี่หรือเปล่าเขาจะได้ ออกเขาเรียกว่ากฎหมายหรือเปล่านะฮะบางคนก็ค้านว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าให้ลูกหนี้มันสร้างนิสัยไม่ดีให้กับลูกหนี้อ่ะ นะครับ คุณนิชาว่ากยศได้ข่าวว่าเขาจะออกพรบนิรโทษกรรมค่ะนิรโทษกรรมเลยเหรอ ลดดอกเบี้ยลดเบี้ยปรับดอกเบี้ย 0% ยกเลิกผู้ค้ำค่ะ ใครถูกดำเนินคดีจะถูกยกฟ้องหมด ผมว่ามันไม่น่าจะ คือหาเสียงว่าเนี่ยลุงตู่ออกกฎหมายนี่หาเสียงว่าเนี่ย คือมันไม่ดีหรอกเพราะว่ามันสร้างนิสัยไม่ดีกับลูกหนี้แล้วคนอื่นที่เขาจ่ายไปแล้วทำไง นี่เขาจ่ายไปแล้วเขาปิดหนี้ไปแล้วอ่ะ คุณซูชิบอกว่าเพลงคือดีมากนะครับ <laughs> อ๋อเมื่อกี้แหละหน้าที่เรารักษาสืบไปเนี่ยนะ อ๋อครับผมขอบคุณครับ เพลงของใครก็ไม่รู้นะนั่นแหละเพลงรักชาติอะปลุกใจเพลงปลุกใจคุณพิเชษบอกว่ารบกวนช่วยอธิบายเรื่องเงินฝืดเงินเฟ้อหน่อยครับ ก็เงินเฟ้อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับช่วงเศรษฐกิจดี นะครับเงินเฟ้อมันจะมาพร้อมช่วงเศรษฐกิจดีช่วงแบบตลาดหุ้นดีอสังหาริมทรัพย์ดีเงินมันก็จะเฟ้อ นะครับ ไอ้เงินฝืดเนี่ยก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะมันฝืดเคืองอ่ะเอาง่ายๆนะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นทั้งเฟ้อทั้งฝืดผสมกัน นะคือพูดง่ายเศรษฐกิจแม่งไม่ดีแต่แม่งสึกเงินเฟ้อ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันเงินเฟ้อมันจะมาหลังเศรษฐกิจดีไง เงินเฟ้อจะมาหลังเศรษฐกิจดีเงินมันถึงเฟ้อพอเศรษฐกิจมันดีใช่ป่ะ ที่ก็ขึ้นทองอะไรนะที่ก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นคนจับจ่ายใช้สอยเงินมันเฟ้อ นะพอเงินมันเฟ้อแบงก์เขาบอกว่าเฮ้ยมันเฟ้อเกินไปแล้วเศรษฐกิจมันร้อนแรงเกินไปแล้วขึ้นดอกเบี้ยซะเลย นะพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บทุกคนก็เริ่มชะลอตัวเฮ้ยเฮ้ยดอกเบี้ยแม่งแพงเว้ย มันเป็นทฤษฎีอยู่แล้วอะซึ่งมันเป็นปกติที่จะใช้เงินเฟ้อเอ้ยไม่ใช่ใช้ดอกเบี้ยกำลาบเงินเฟ้อแต่ตอนนี้เงินมันเฟ้อมาจากอุปทานมันไม่ได้เฟ้อมาจากความต้องการ มันเฟ้อมาจากของขาดชิปเงี้ยคุณแต่ก่อนเนี้ยมีอยู่ช่วงนึง คุณจะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะมันไม่มีชิป นะชิปมันหายอ่ะชิปหายอ่ะ แล้วก็ไอ้แร่ธาตุต่างๆตอนนี้มันก็เอามาผลิตทำนู่นทำนี่ไม่ได้เงี้ย มันก็เลยเฟ้อมาจากอุปทาน เหมือนอย่างผม ทำรับเหมาก่อสร้างอยู่ด้วยนะเป็นหุ้นอยู่กับน้องทีมงานอยู่นะ เหล็กมันขึ้นมาประมาณ2ปีที่แล้วตั้งแต่ช่วงโควิดนะแล้วก็บอกลูกค้าเนี่ยพี่ราคานี้ไม่ได้แล้วครับเพราะเหล็กมันขึ้นคุณอย่ามาตลกนะเศรษฐกิจไม่ดีอยู่ขนาดนี้มันจะมาขึ้นได้ไง <laughs> ไม่มีใครเขาทำของไม่มีใครเขาทำหรอกของมันจะไปขาดได้ไง อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนนั้นจีนมันกักเหล็กไว้จริงๆราคามันเลยขึ้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะเนี่ยเงินเฟ้อคือจริงๆแล้วมันจะมาหลังเศรษฐกิจดี นะเงินฝืดก็คือมาจากเศรษฐกิจไม่ดีแต่ตอนนี้มันทั้งเฟ้อทั้งฝืดมันผสมกันที่เขาเรียกว่า stagflation อ่ะ คือเป็นเงินเฟ้อในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเรื่อง stagflation คุณทอมว่าแล้วประเทศไทยเนี่ยแล้วประเทศไทยเศรษฐกิจจะดียังไงครับเพราะไม่มีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาเลย ก็ไม่ต้องลงทุน <laughs> ก็ท่องเที่ยวไงท่องเที่ยวแล้วก็ส่งออก ก็ว่ากันไปจริงๆแล้วอ่ะ เอกชนประเทศไทยเขาเก่งครับรัฐบาลแค่ควบคุมให้ไม่ติงตองเท่านั้นแหละรัฐบาลอย่าติงตองเท่านั้นเอง เศรษฐกิจไทยอ่ะเอกชนเขาเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวเขาหามุกของเขาได้ ไม่มาลงทุนก็ไม่มาก็ไม่จำเป็นนี่ฮะ ประเทศไทยจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นประเทศที่เป็นออกแนวแบบพวกอิตาลีอ่ะอิตาลีสเปนเนี่ย ฮะอิตาลีสเปน โปรตุเกส กรีซตุรกีพวกนี้นะคือประเทศที่แบบ พึ่งพาการท่องเที่ยวอ่ะเป็นประเทศบริการอ่ะเป็นประเทศที่ให้ได้เงินเข้ามาจากการบริการจากการท่องเที่ยวจากการขายประเทศขาย เขาเรียกว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์เพราะประเทศไทยไม่เหมาะกับอุตสาหกรรมหรอกครับเพราะว่าค่าแรงมันแพงไปแล้ว นะแต่อย่างเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาอุตสาหกรรมได้เพราะเขาเป็นอุตสาหกรรมแบบไฮเทคโนโลยีอ่ะอย่างของเรามันไม่ไฮเทคโนโลยีไง มันไม่ใช่ไง มันก็ต้องเข้าใจด้วยตรงนั้นนะเหมือนอย่างประเทศไทยเนี่ยบางคนบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเคยฟังคุณกระทิงพูนผลอะไรพูดป่ะกระทิงอ่ะคือกระทิงอ่ะ เขาบอกเฮ้ยคำว่าสตาร์ทอัพของประเทศไทยเนี่ยแม่งคือแค่มานั่งกินกาแฟแล้วทำงานแบบที่ไม่มีออฟฟิศเขาเรียกว่าไงนะ ทำงานแบบตาม co-working space แล้วนี่มันคือสตาร์ทอัพเหรอมันไม่ใช่นะคุณกระทิงก็ยังพูดอยู่เลยเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องชัดเจนในรูปแบบอ่ะแต่อย่างที่ผมบอกให้ผมพูดนะถ้าผมไม่มีความรู้หรอกประเทศไทยมันควรจะเป็นแบบออกแนวแบบอิตาลีสเปนอ่ะ เป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวกับภาคบริการที่เรียกว่า soft แล้วก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ มากกว่าที่จะเป็นประเทศอุตสาหกรรม นะเพราะว่าคนก็แก่กันเยอะแล้วไงประเทศไทยมันเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุอ่ะ คนแก่ก็คงไม่มีปัญญาไป ทำงานโรงงานแล้วล่ะ คุณก็เก่งบอกว่าบ้านริมน้ำโดนน้ำท่วมทีหมดหลังราคามันน่าจะถูกเนาะคุณโอโรงงานนวครย้ายไปเวียดนามหมดแล้วครับ ครับผม ใช่ไหม ไปดู ลูกค้าผมหลายคนที่มี อพาร์ตเมนต์ให้เช่าในนวนครอ่ะ นวนครนี่เจ๊งมานานมากแล้วนะครับไม่ใช่ เพิ่งเจ๊งนะเจ๊งตั้งแต่ปี54แล้วนวนครอ่ะเจ๊งแต่ตอนน้ำท่วมแล้วแล้วโรงงานหายหมดเลยนะแล้วก็พอสักพักเริ่มกลับมาฟื้นแต่อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นมันเยอะมาก เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่มัน มันเยอะอ่ะ มัน supply มันเยอะมากอพาร์ตเมนต์ในนวนครอ่ะ ใครมีตอนนี้ติดมือขายไม่ออกเอาเป็นว่าซวยอ่ะ นะใครเป็นเจ้าของโรงงานอพาร์ตเมนต์นวนครคือผมถึงบอกไงอยากทำอพาร์ตเมนต์กันลงทุนอพาร์ตเมนต์100 ล้านอะไรนะผมเคยเห็นเขาเขียนนะ ลงทุนอพาร์ตเมนต์100 ล้าน ลงทุนอสังหา100 ห้องอะไรของเขานะโอ้โหอย่าไปทำเลยเชื่อผมเถอะติดมือโคตรๆเลย ติดมือโคตรๆคุณทองว่าช่วงปี 2540 ถึง 2560 เศรษฐกิจไทยดีเวอร์ GDP โตไม่ต่ำกว่า 5% จะมีช่วงเวลาแบบนี้อีกนะครับมีด้วยเหรอเศรษฐกิจไทยอ๋อ ถ้าปี 40 ไทยโต 56 ปี 40 ถึงปี 40 ตั้งแต่ปี55กว่าก็ไม่เคยเห็น 5% ละมั้งผมว่านะคุณณริศราว่าตกลงเงินเฟ้อกับฝืดชนชั้นสูงอยู่รอดรากหญ้าตายบริหารงงๆคือชั้นสูงเนี่ยหมายถึงคนรวยป่ะ <laughs> ถ้าคนรวยเขาก็ไม่ค่อยเดือดร้อนอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันมีเงินเยอะมากไงมันมีเงินเยอะมากจนมันไม่เดือดร้อนนะ <laughs> ต่อให้มันไม่ต้องทำมาหากินอะไรอีกมันก็มีเงินใช้จนชั่วลูกชั่วหลานน่ะมันก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว คุณซุปเปอร์ไฟบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแต่เวลามีของใช้แบรนด์ดังๆราคาแพงๆคนไทยต่อแถวแย่งกันซื้อขายหมดทุกที แล้วซื้อแพงกว่าชาวโลกด้วยตกลงคนไทยรวยกันเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้เมื่อวันไหนวะ วันอาทิตย์ไปเดินที่เมกะบางนาโอ้โหคนต่อคิวซื้อ iPhone 14 กันจองคิวกันโอ้ สุดยอดเยอะมาก